สวัสดีแฟนๆ Pokemon TCG Pocket ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็คือ ฟุจิกิบานะ Drop Event นะครับสำหรับอีเวนต์นี้จะมี promo ให้ทั้งหมด ห้า ใบนะครับ แล้วผมดูแล้วใบดีๆ ทั้งนั้นเลยใบฟุจิกิบานะเนี่ยก็คือใบสวยนะครับ แต่ที่ดีสุดจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกโคกะนะครับ เพราะว่าตัวนี้เอาไปเล่นจริงได้เอ่ออีเวนต์นี้แน่นอนเราจะใช้ deck ไฟนะ เดี๋ยวผมให้ decklist เอาไว้นะครับ decklist ที่ผมจะให้เนี่ยเอาไป auto ได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะ แล้ว auto ระดับ hard ก็ได้นะครับ แล้วก็มันเป็น deck ที่ไม่ต้องมีโปเกมอน อี เอ็กซ์ แม้แต่ใบเดียวนะ หลายๆคนน่าจะจัดตามได้นะครับอ่ะก็ลองเอาไปเล่นตามได้เลยนะ ใครที่มี deck ที่เป็นไฟที่มันเก่งอยู่แล้ว เก่งกว่านี้นะครับ deck อี เอ็กซ์ เนี่ยก็เล่นได้นะครับ แต่อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะยังไม่มีโปเกมอน อี เอ็กซ์ ที่เป็นไฟเนาะอ่ะผมลองเล่นให้ดูนะครับ deck นี้เนี่ยสำคัญคือมันเล่น auto ได้ครับ เออไปกด auto ให้ดูเลย ตามธรรมชาติของ deck พืชเนี่ยเขาจะตั้งช้า แต่ว่าเขาจะถึกเขาจะฮิวได้อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ deck ไฟมันตีบวก ยี่สิบ อยู่แล้วถูกไหมถ้าหากว่าเราใช้ deck ไฟที่มันเร็วด้วยอ่ะหมายถึงว่าตีได้แทบทุก turn อ่ะมันจะยิ่งกดดัน deck พืชได้เยอะเลยครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดเป็น deck นี้มานะส่วนใหญ่มันจะหนึ่งพลังงานตีเลยอะไรแบบนี้นะครับอ่านี่ผมต่อให้ผมเริ่มก่อนนะติดพลังงานไม่ได้แต่พอเข้า turn มาเนี่ยเป็นแกลลอปใช่ไหมมันก็ เค โอ ได้อยู่ดี จะเห็นว่าอีกฝ่ายมันใส่การูล่ามาด้วยนะ ให้มันไม่แพ้ไฟหนักเกินไป โอเคอ่ะเนี่ยมันติดพลังงานแล้วก็ตีล่วงครับ เรียบร้อย deck พืชเนี่ยถ้าเขาตั้งเดรเดียหรือว่าไอตัวดอกไม้เมื่อกี้นี้ได้อะมันก็จะเก่งขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันตั้งไม่ได้ต้องติดพลังงานทีละใบ deck เนี้ยมันจะแบบตีโถมเข้าไปได้โหดมากๆนะครับ โอ้โห สองหัวเลยวะหกสิบ damage จริงๆ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะใช้นัตสึเมะดึงข้างหลังมาตี แต่ไม่รู้ bot มันฉลาดขนาด bot ไม่ฉลาด bot bot ไม่ฉลาดเลย <laughs> ตายละเออ แต่ก็ช่วยไม่ได้ auto มันก็สะดวกอยู่แล้วไง ใช่ไหมเออ มันก็ฉลาดไม่เท่าคนเล่นหรอก ถ้ามีเวลาอยากจะเล่นเองกดเล่นมันก็ดีกว่านะครับแต่ผมปล่อยมัน auto ไป <coughs> อ๋อ มันควรติดพลังงานที่โลคอน ไม่ใช่ ไม่ใช่แกลลอบ อันนี้ก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ อืม เพราะว่าเรามีคิวคอนอยู่บนมือแล้ว เราจบเกมได้เลยถ้าหากว่าเมื่อกี้ติดไปที่โลคอนนะ แต่ยังว่าแหละ bot ก็คือ bot อย่าไปว่าเขา <laughs> เอ๊แป้ง <coughs> การ์ดคาซึระเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ทำให้เอ่อ ตีแรงขึ้นอีกสามสิบนะ แกลลอบตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้โหมันเก่งขึ้นเยอะอะ auto ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะ deck ของเราเนี่ยไม่ต้องมีโปเกมอนไฟ อี เอ็กซ์ น่าจะช่วยให้หลายคน enjoy กับ อีเวนต์นี้ได้ง่ายขึ้นเยอะ อ่านี่ก็จบแล้วครับติดพลังงานไปมันตีก็จบละเพราะว่าคิวคอนตีแรงมากนะ ตีเข้าไปถ้าตีใส่บานาก็คือตีหนึ่งร้อยสิบ อืม นี่เห็นไหม ตู้ เรียบร้อยแล้วครับอ่าจบแล้วเอ่อจะเห็นว่า เขาตั้งบานาสำเร็จนะแต่เขาก็เล่นไม่ทันอยู่ดีเพราะว่า deck พืชมันเป็น deck ที่ใช้พลังงานเยอะมากแล้วพอเจอ deck ไฟที่มันติดพลังงานน้อยแล้วตีแบบทุก turn อ่ะเราไม่ต้องเอาตัวที่ตีแรงอย่างเนี่ยแกล็อบตีสี่สิบเองแต่ว่าด้วยความที่เราชนะธาตุมันบวกให้ยี่สิบอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับมันเลยทำให้เราสามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยนะก็ลองไปจัดดูอ่ะ deck list ขึ้นให้อีกทีตามนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิด ดูดีกว่าว่าได้อะไร การ์ด promo ก็พยายามเก็บให้ครบทุกอีเวนต์นะ เล่น stamina ให้มันครบนะครับเพราะว่ามันมันได้การ์ดฟรีๆเลยใบหนึ่งอ่ะโอ้มันคุ้มจะตาย โอเคเฮ้ยใบนี้ผมยังไม่มี เออสามพลังงานตีเจ็ดสิบอ่ะมี warp นะครับอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ deck นี้เล่นง่ายมากๆนะขอให้สนุกครับผม